ไม่ส่งค่ะเอาค่ะอันนี้สั่งของใน ติ๊กต๊อก นะครับเนาะอืมขาตั้งกับโคมไฟนี่ครับเนาะคันหือหน้าหกสิบห้าบาทก้อยกากดเขาสั่งยอเป็นแปดสิบนี่ครับเนาะเอาค่ะไล่มาเมื่อไหร่เดี๋ยวมารีวิวโอ้ของมันก็ได้เปลี่ยนเครื่องไหนนี่ย่อมเพื่อว่าสั่งสองอาทิตย์ปลายย่อย่อลืมลืมแล้วน่าจะประมาณนี้ครับเนาะเอาขามาอยากเป็นในมันนี่ครับเนาะเอาไหนเอาไหนเอาจุเป็นไกลมามีดเหรอคัตเตอร์เอามามามาให้พ่อหน่อยดิอันเปาะอีกเลยเอาขามาตัวจอมการรีวิวรีวิวรีวิวขาตั้งโอ้อันนี้ค่ะเนาะเอ๊ะผมไอ้นั่นอยู่ไหนเนี่ยอันนี้นะครับเนาะอันนี้ค่ะโอ้ก็น่าจะใจได้อยู่เนาะแปดสิบบาทนะครับเนาะโอ้สูงสูงสูงอันนี้ก่อนแล้วก็กำลังเอาโคมไฟมันออกมาเลยครับเนาะอันนี้ครับสั่งมาใหม่ๆสดๆเมื่อในสั่งมาในจาก ติ๊กต๊อก นะครับเนาะเอาครับนี่ครับเนาะสั่งมาแปดสิบบาทนี่ครับเนาะไว้กาเขาโฆษณาไว้หกสิบห้าเขาก็สั่งยอแปดสิบบาทเมื่อเดียวได้อำไรเยอะนะครับเนาะขาเขากัดด้วยขึ้นในร้อยหกสิบห้าบาทเยอะนะครับเนาะอืมเอามาลองเปิดโดยตั้งในมันเนี่ยเนาะโอ้กว่ามันเดบวบวอิดอ่อนนะครับเนาะจางให้กันเนาะย้อนเพื่อว่ากามันถูกนะครับเนาะเอาครับจิตอยู่ว้ายตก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 โอ้ตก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 ไอ้สั่งเลยว่าเห็นกันเนาะอ๋อครับข้อมือที่เก็บโทรศัพท์นะครับเนาะอันนี้ก็โอ้เป็นเรียกหน่อยอันนี้ก็ได้เปลี่ยนที่น่าจะเป็นขาตั้งมันนะครับเนาะอันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้ก็ได้เป็นโคมไฟเอาขามาตามด้วยนะครับเนาะมาตามด้วยตามด้วยโอเคเก็บเก็บเก็บทำไมวะเก็บตั้งใดเก็บตั้งใดเอาคัตเตอร์อ๋อคัตเตอร์มันอยู่ไหนอยู่ไหนเอาขามาตามด้วยว่ามันใจงานใดก็ไหนค่ะเนาะเอาขาเอาขามาตามด้วยสั่งมาใน ติ๊กต๊อก นะครับเนาะโอ้สายมันยาวสายมันก็ยาวดีเหมือนกันนะครับเนาะเสียบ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 เยี่ยมนึงตามตัวนี่ครับเนาะเอากะดีเดียวใจหืออ๋ออันไหนอันไหนอันไหนใจมันก็ไปทุ่งดีกันเนาะเนี่ยมันมาออกอ่ะต้องเปิดปิดกันเนาะอ๋อออกยะออกยะออกยะปืนลำมอนนี่กันเนาะเอาค่ะเดี๋ยวเป็นเรื่องไหนนี่กันเนาะเอาโลขาวขาวงาใสเลยแต่มีหลายหมวดนี่กันเนาะเอาค่ะเดี๋ยวเป็นเรื่องไหนอันนี้ได้อ่ำหันยาวอ่ำหันยาวเอาค่ะโอ้ได้ใจงานใดนี่กันเนาะเดี๋ยวได้เดี๋ยวมองหน้านี่กันเนาะอ๋อให้ไหนกันอืมก็ใจอะไรอยู่นี่กันเนาะแปดสิบบาทนี่ก็ถือว่าก็โอเคนี่กันเนาะอืมบ๊ายบายเดี๋ยวมองหน้านี่กันเนาะอืมบ๊ายบาย。